ชาวพังงาใส่ชุดเคบายามรดกวัฒนธรรมยูเนสโกร่วมเปิดงานกาชาดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายไพรัตน์เพชรยวน ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานเปิดงานประจำปี และงานกาชาดจังหวัดพังงา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ปีนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม สิบ วัน สิบ คืน ณ บริเวณ ศูนย์ราชการจังหวัดพังงา ตำบลถ้ำน้ำผุด อำเภอเมือง จังหวัดพังงาค่ะ ทั้งนี้ก่อนพิธีเปิดได้มีการจัดขบวนเดินแถวเข้างาน ซึ่งทุกภาคส่วนโดยเฉพาะสตรีทั้งเด็กๆสาวๆ รวมถึงผู้สูงอายุร่วมใจสวมใส่ชุดเคบายาที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติจากยูเนสโกร่วมกันของ ห้า ประเทศอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมสร้างสีสันให้กับงาน รวมถึงบนเวทียังมีการจัดแสดงทางวัฒนธรรมพื้นที่ถิ่นเปรานากัน บอกเล่าเรื่องราวของชาวพังงาในอดีตอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ในงานดังกล่าวยังมีกิจกรรมน่าสนใจอื่นๆ อาทิการออกร้านมัจฉากาชาดเพื่อลุ้นรับของรางวัลมากมาย การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งของกำนันผู้ใหญ่บ้านและของท้องถิ่น การประกวดร้องเพลงของหัวหน้าส่วนราชการ และประกวดหนูน้อยกาชาด การเดินแบบผ้าไทยการกุศล การแสดงของเยาวชนนักเรียน การแสดงของศิลปินนักร้อง นิทรรศการของหน่วยงานราชการ การจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าชุมชน ของดีเมืองพังงา และอื่นๆค่ะ ส่วนในคืนสุดท้ายจะมีการออกรางวัลสลากกาชาดสัมมนาคุณ ลุ้นเป็นเจ้าของรางวัลใหญ่ รถยนต์อีโคคาร์ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรถึง สาม คัน รถจักรยานยนต์ สร้อยคอทองคำ และเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ขณะที่สมัชชากาชาดในปีนี้นั้น ทางผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เปิดเผยว่าในทุกๆวันจะทำการเทศลับลงสระครั้งเดียว ทุกตลับได้บรรจุของรางวัลใหญ่ประจำวันไว้หมดแล้ว อยากให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวมาร่วมอุดหนุนร้านกาชาด ทุกๆคนมีสิทธิ์ได้รับรางวัลจากการตักมัจฉากาชาดอย่างเท่าเทียมกันในราคาใบละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ นางสรัญญาเพชรยวน นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงา กล่าวว่าสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดพังงาร่วมกับจังหวัดพังงา จัดงานประจำปีและงานกาชาดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อจัดหารายได้สนับสนุนในการปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัย ผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดพังงา ตลอดจนกิจการสาธารณกุศลของเหล่ากาชาดจังหวัดพังงา อีกทั้งเพื่อมอบคืนความสุขให้ชาวพังงา ดึงดูดประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้ามาชมร้านมัจฉากาชาด มีส่วนร่วมในการซื้อสลากกาชาดและได้สัมผัสกับศูนย์ราชการจังหวัดพังงา ซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขา เป็นสถานที่ตั้งของหน่วยงานราชการต่างๆ ที่สำคัญยังเป็นที่ตั้งของศาลากลางจังหวัดพังงาที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศด้วยค่ะ